สวัสดีค่ะ ป้าเวียนมีคลิปคลิปนี้ ป้าเวียนอยากถามทุกคนว่า คุณเห็นอะไรในกองไม้กองนี้คะ ดูมันยุ่งเหยิงไปหมด คือต้นลำไยที่รถไถ ดันของป้าเวียนมากองไว้ตรงนี้นะคะ ดูมันถักทอสานกันไปหมดเลย เพราะว่า มันยังไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ป้าเวียนมองว่า มันก็เหมือนชีวิตคนเราอะค่ะ บางครั้งชีวิตเรามันสับสนมันยุ่งเหยิงไปหมดเลย แต่ถ้าเราคิดได้เราค่อยๆแกะค่อยแก้มัน ป้าเวียนว่ามันต้องสำเร็จ ป้าเวียนพยายามแก้มัน ออกมาเป็นกองๆแบบนี้นะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ได้ง่ายๆนะคะทุกคน มันต้องค่อยๆแก้ เราต้องหาจุด จุดที่ว่าเราจะแก้เริ่มต้นตรงไหน จุดที่ว่าจะเราจะเริ่มต้นแก้ตรงไหน ชีวิตคนเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราแก้ถูกจุด มันก็จะสำเร็จนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ ค่อยๆแก้ไปทีละหน่อยละหน่อย แล้ววันหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าปัญหาทุกอย่างมันแก้ได้นะคะทุกคน ไม้กองนี้ป้าเวียนจะพยายามแก้มันออก รื้อมันออก เพราะว่ามันรื้อยากมากค่ะทุกคน เพราะมันสับสนกันไปหมดเลย ไม่ว่าจะถกจะดึง ก็ไม่ไหว แต่ป้าเวียนจะพยายามแก้มันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าป้าเวียนจะแก้สำเร็จไหม ไม้กองนี้ วันนี้ป้าเวียนก็แก้มันได้แค่นี้นะคะ วันนี้ป้าเวียนแก้มันได้แค่นี้ แต่ยิ่งแก้มันยิ่งยุ่งเหยิงค่ะทุกคน แต่วันนี้ป้าเวียนเหนื่อยละ ป้าเวียนก็จะพักก่อนนะคะ พอวันใหม่ป้าเวียนมีแรงมา ป้าเวียนก็จะมาแก้มันอีกนะคะทุกคน ที่ป้าเวียนทำคลิปนี้ขึ้นมา พอดีป้าเวียนก็ฉุกคิดขึ้นได้ เพราะว่าแก้ยังไงก็แก้ไม่ออก มันย้อนให้ไปนึกถึงว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ต่างกับไม้กองนี้เลยนะคะทุกคน เรามาดูกันว่าป้าเวียนจะแก้ได้ไหมสำหรับวันนี้ป้าเวียนเหนื่อยละ ป้าเวียนจะพักก่อนนะคะ แล้วติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ